สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องรวมสาระ Chanel ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่ออัปเดตข่าวสารดีๆจากช่องของเราด้วยนะคะ
ตรวจหวยทุกวันตรวจหวยทุกสำนัก ตรวจผลสลากออมสินงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามไปดูกันเลย ผลหวยออมสินประจำงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามเลขท้ายสามตัวบนออกเจ็ดศูนย์หก เจ็ดศูนย์หก เจ็ดศูนย์หกเลขท้ายสองตัวบนออกศูนย์หก ศูนย์หก ศูนย์หก เลขท้ายสองตัวล่างออกศูนย์สี่ ศูนย์สี่ ศูนย์สี่ เลขหน้าสามตัวออกสามเก้าเจ็ด สามเก้าเจ็ด สี่เก้าเจ็ด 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 เลขท้ายสามตัวออกห้าหนึ่งเก้า ห้าหนึ่งเก้า หนึ่งเก้าห้า หนึ่งเก้าห้าฟังอีกครั้งนะครับพี่น้องครับผลหวยออมสินประจำงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามเลขท้ายสามตัวบนออกเจ็ดศูนย์หก เจ็ดศูนย์หก เลขท้ายสองตัวบนออกศูนย์หก ศูนย์หก เลขท้ายสองตัวล่างออกศูนย์สี่ ศูนย์สี่ ศูนย์สี่เลขหน้าสามตัวออกสามเก้าเจ็ด สี่เก้าเจ็ด เลขท้ายสามตัวออกห้าหนึ่งเก้า หนึ่งเก้าสองขอบพระคุณมากครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ